สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกเทมเพลตน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ และร่วมถวายอาลัยนะครับ ก็จะเห็นเหมือนอยู่ที่หน้าจอนะครับ มาดูขั้นตอนกันว่า มีขั้นตอนการทำแบบไหนหรืออะไรยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมทำให้เป็นเทมเพลตเรียบร้อยแล้วล่ะครับ สามารถที่จะ Export เข้าไปใช้ได้เลย แก้แค่หน่วยงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะทำยังไง ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเว็บที่เราแก้ไขหน้าแรกเนี่ยจะต้องเป็นเว็บ WordPress นะครับ ต้องใช้ WordPress ในการทำเว็บนะครับ ส่วนขั้นตอนก็ง่ายๆครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ไปเอาไฟล์ที่ผมแต่งไว้นะครับ อยู่ใน Google Drive ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ชื่อไฟล์ว่า พันเยียนะครับ .json ก็ทำการดาวน์โหลดครับนี่ครับปุ่มดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดนะครับ โอเค ก็ได้ไฟล์มาได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับ แต่จริงๆผมดาวน์โหลดไว้แล้วแหละ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ไปเข้าหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ไปที่แผงควบคุมครับ แล้วไปที่หน้าครับ สร้างหน้าใหม่นะครับ ก็ใส่ชื่อใส่ชื่อนะครับ เราพิมพ์ไปเลยครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงรายละเอียดเพจนะครับ ตรง page setting นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าธีมแต่ละธีมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วน page setting เนี่ย แต่ธีมที่ผมทำเนี่ยมันจะมี page setting นะครับ เราก็เลือกเป็น full width นะครับ แล้วก็ disable header disable title แล้วก็ disable footer นะครับ กดเผยแพร่ไปหนึ่งทีครับ เพื่อที่จะเราจะมาแก้ตรงนี้นะครับ ตรงลิงก์ถาวรนะครับ เราแก้เป็นง่าย ๆครับแก้ตกลงครับ แล้วก็กดอัปเดตอีกหนึ่งทีครับ ต่อมานะครับ ให้เลือกแก้ไข edit with Elementor นะครับ กดเข้าไปเลย ก็รอโหลดสักครู่ครับมาหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะไม่มีตรง header แล้วก็ footer นะครับ เรา disable ไปหมด ทีนี้ขั้นตอนง่ายๆมากครับ กดที่รูปโฟลเดอร์ครับ กดที่ template ครับ แล้วกดตรงอัปโหลดครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ ที่ดาวน์โหลด ตัวนี้กด Open ครับ แล้วก็กดคลิกที่ปุ่ม Continue ครับ นี่กดไปเลย กดไปที่ Enable and Import นะครับอ่ะรอสักครู่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ Import มาเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็แค่ Insert นะครับ กดที่ปุ่ม Insert นี่รอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับอ่าทีนี้เราก็แก้ไขแต่ตรงนี้ครับ ใส่ชื่อหน่วยงานของเราลงไป เรียบร้อยครับ ทีนี้มาแก้ไขตรงนี้ครับ ตรงเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ กดไปที่ปุ่มแก้ไขครับ อ่า ปุ่มแก้ไขแล้วก็มาคลิกที่ลิงก์นะครับ เป็น Custom ยู อาร์ แอล ครับ ทีนี้เราจะไปเอาลิงก์จาก หน้าแรกของเรานะครับ ดูได้ตรงจากตรงไหนนะครับ ไปที่แผงควบคุมครับ ไปที่หน้าครับ แล้วก็หน้าทั้งหมดครับ เนี่ยทีนี้หน้าแรกของเราเนี่ย ส่วนมากจะตั้งเป็น ชื่อว่าไฟล์ index นะครับ ก็คือตัวนี้ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้พักไว้ก่อนครับ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วไปที่การอ่านครับ กด ผมให้เปิดในแท็บใหม่นะครับ นี่ครับ ก็ไปที่ หน้านี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ก็กดไปที่บันทึก การเปลี่ยนแปลง อ่าโอเคครับ เดี๋ยวมา refresh ดูนะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ ตอนนี้มันยังขาวๆอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซฟหรือ Publish นะครับ เมื่อแก้ไขหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็กด Publish ตรงนี้ครับ Publish กดเลยปึ๊บอ่ามาดูครับ refresh หนึ่งครั้ง โอเคครับนี่ครับ ตรงเรียบร้อยครับ แล้วก็ชื่อหน่วยงานเราก็มาแล้วครับ แต่มันยังไม่สามารถที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้นะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่หน้าทั้งหมดก่อนครับ กด refresh หนึ่งอ่ะหน้า index นะครับ กดไปที่ index แล้วก็กดดูครับ คลิกขวา Open New Tab ก็ได้ครับ หรือกดไปเลย นี่ครับ เราก็แค่ Copy link จากข้างบนนะครับ มา Copy แล้วกลับมาที่หน้านี้นะครับ กดที่เข้าสู่เว็บไซต์ครับ กดวางลิงก์ที่เราก๊อปมานะครับ นี่เรียบร้อยครับ แล้วก็กด Publish ลองดูครับ กลับไปที่หน้าแรกนะครับ หรือเว็บไซต์ของเรานะครับ กดไปที่ เข้าสู่เว็บไซต์ลองดู โอเคครับ เรียบร้อยครับ ก็ถือว่า เป็นการประหยัดเวลาในการทำ หน้าแรกนะครับ ก็ทำตามวิธีของผมได้เลย ส่วนท่านไหนที่ทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจในส่วนไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์สอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ